เป็นตำนานที่กล่าวขานหาดาวร้อยใจบ่าวสาวให้เป็นดวงเดียวกันไล่ลมวันพาวจากผู้บ่าวบ้านไกลของสาวถึงบ้านไกลเขาแสนชันแม่ผู้ตอมดอกเลยพาบารำบานสอยหน่อยคำสั่นบอกปันหัวใจ ให้มีแรงสู้ฝ่าความลำเค็ญจากความแรงเค้นให้เลย เสียงพิลายเสริมสักสุดมุกลาเอาตุงตุลาให้ห้องการทำใหม่ แม่ผู้มาลาสุขกับดามยาวไกลเข้ากันหลากหลายพินแคนลำดับ คือผักบุ้งกับปลาแดกดอกแซ่บหลายไม้ม่วงเมื่อเป็นส้มตำคือสายเส้นไหมผูกลายมันมี
พระเอกไดมอนด์ออกมาแล้วนะครับ
สวยว่าสาวตำหมู่เฮาอีสานลูกหลานหมอลำความจนทุกข์ยาก
มาชุดแดงเลย
ยังลุกขึ้นย้อนฟ้อนแคน คอยแรงเย็น มาเป็นคืนสุขแรงใจ พลิกคืนดินแดนไหน ให้กลายเป็นแผ่นดินบุญ เปลี่ยนความคับแค้นมาเป็นลายยิ้มแย้มคำจุน ไม่พ้นจากผู้ชีมูล ต้นทุนความแรงทำใจ แม่โยกย้ำร้องรำแทนการร้องไห้ น้องโลกหัวใจ สู้ไหวให้คลายของอ่อน เสียงอีสานเสียงจากแดนไปขวานจากลูกจากหลานชาวบ้านจนจน เสียงอีสานผู้ก่อการสร้างรอยยิ้มคน ถึงระดับสูงก็อย่าให้ใจหล่นไปก่อนผู้คนผ่านดนตรีไทยเสียงอีสานเสียงจากแดนไปขวาน เสียงอีสานเสียงของคนบ้านเฮา เสียงอีสาน เสียงของคนบ้านเฮา
ขอบคุณค่ะ หนึ่งสีสันหนึ่งงานโชว์ค่ะ จากหมู่เฮาลูกหลานบ้านตองหาทายาทคุณแม่นกน้อยอุไรพรค่ะมื้อนี้นำเอาคาราวานความมวลความซืนมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุผู้สุคนนะคะ ถือเป็นโอกาสดีของลูกหลานบ้านตองหาค่ะ ที่ได้มาเปิดทำการแสดงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ในงานสมโภชเจ้าพ่อบัวขาวค่ะ ถือได้ว่าเป็นการโค้งอวยมาพ่อพี่พ่อน้องเป็นอีกปีหนึ่งนะคะ ซึ่งปีนี้ก็ถือได้ว่าอบอุ่นนะคะ ถึงแม้ว่าอากาศสิหนาว แต่ว่าเฮาก็อบอุ่นด้วยหัวใจค่ะ ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งแง่ง ลูกหลานทีมงานเสียงอีสาน ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องได้เด้อค่ะ
และถ่ายทอดอีกหนึ่งความมวลซืนจากพวกเฮาสาวหางเครื่องค่ะ เจ้าทิ้งนางนางเจ้าโอจังทิ้งน้องน้อยน้ำตาคอยมาคอยเป็นสาวชาวดิน ต้องมาเต้นกินรำกินเป็นศิลปินแต่พอกระเทินออกงานมาก็น้ำก็เนินทางบ้านทางเคยเป็นหางเครื่องหมอลำ อยากจะเจองานดีแต่ไม่มีเรานี้มันเรียนมาจาก ใครจะเหยียดจะยามก็ตามทีแต่คอยนี้ภูมิใจเด้อ สาวแดนเซอร์แดนเซอร์หรือสาวหางเครื่องสาวแดนเซอร์หรือว่าสาวหางเครื่องคอยหากินต่อเนื่องต่อเนื่องกับรำเรื่องต่อก่อนแอนก่อนแอนก่อนก่อนแต่สิ่งบันเทิงอวดบันเทิงหัวใจ ให้หมู่ เหงาใจจังเลยหากจะมีเลยอะไร ได้เกินไปและหนุ่มที่ไหนจะมองทีนี้ก็เขาที่ก็จอเสนอมองตอนเราขึ้นเวที เป็นลมมองกันเธอมาทุกนาทีด้านหลังเวทีว่ามีผู้ใดตามเรา ส่วนนางเอกของเราเขาผู้งามมาแรงจะมองกับเฝ้า ไปว่าแดนเซอร์สาวที่เหงาหอยหน้าน้อยใจเหลือเกิน ใจสะเทือน สะเทือนแต่น้องสาวหางเครื่องใจสะเทือนเพราะนางแบบน้อยใจอนาคตผู้คอย ผู้คอยสักเพียงน้อยต่อลงแต่น้องโตเองนางโตต้องเสียงเข้าเปิดเครื่องเอ็นเอ็น จังคอยเป็นคอยแดนเซอร์ เอาสาวหางเครื่องส่งเสียงหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ บอกเราเรื่องเล่าที่ไปที่มาของเฮาทีมงานเสียงอีสานแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กับน้องๆแดนเซอร์เนาะพี่น้องเนาะออกจากบ้านมาตั้งแต่เดือนตุลาค่ะพี่น้องค่ะบ่ทันได้เข้าบ้านเข้าซองจ้าเทือนะคะปีนี้ได้มีโอกาสโค้งอวยมาหาพี่หาน้องอีกปีหนึ่งนะคะขอบคุณผู้จัดของเราด้วยนะคะที่เมตตาเฮาทีมงานเสียงอีสานในค่ำคืนนี้รับรองว่าม่วนซื่นจนวินาทีสุดท้ายแน่นอนค่ะสำหรับอีพออีแม่ของเฮาผู้มานั่งปูสาดปูเสื้ออยากสิให้กำลังแรงใจคุณแม่นกหน่อยอุไรพรนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยอ่าอีพออีแม่ของเฮานำเนาะเพราะว่าแม่บ่ได้มามื้อนี้เออ
ค่ะ ค่ะ แมนแล้วค่ะเพราะว่าช่วงนี้นะคะเตรียมตัวถ่ายภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ค่ะพี่วีขา
ค่ะ
กับเรื่องคายอ้อของบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะจังใดกะอย่าลืมค่ะฝากติดตามผลงานของคุณแม่นกน้อยน้ำแน่กันแล้วกันค่ะ
ค่ะความสุขความมวลซืนจากวินาทีนี้จนถึงวินาทีสุดท้ายมวลแท้แน่นอนค่ะเพราะว่ามีรุ่นสืบสานสืบทอดค่ะพี่น้องค่ะนะคะเบิดพ่อไม้ไทยหัวใจศิลป์ละกะอ่าพ่อลูกแพรอุไรพรเนาะกับมีรุ่นท่ายาทมาใหม่ค่ะพี่น้องค่ะรุ่นลูกแล้วค่ะมาฝากกับพี่กับน้องนะคะ
ค่ะ
ครับ
น้องไดมอนด์ฤทธิไกรท่ายาทพ่อไม้ไทยหัวใจศิลป์ค่ะ
ไดมอนด์ฤทธิไกรสวัสดีครับ
อ่าแล้วก็น้องพิซซ่าถ้าอยากพอลูกแพรอุไรพรค่ะพี่น้องค่ะ
น้องพิซซ่าอุไรพรสวัสดีค่ะ
ฝากเป็นลูกเป็นหลานอ่าฝากเป็นลูกเป็นหลานพ่อแม่พี่น้องน้ำแน่เด้อฝากเป็นพระเอกใหม่ในหัวใจของพ่อแม่พี่น้องน้ำแน่ค่ะช่วงนี้สิฝากอ่าให้พี่ให้น้องเนาะเป็นช่วงการกุศลบอก อ๋อบ่เฮ็ดแล้วเนาะ <laughs> บ่เฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดแล้วค่ะพี่น้องคะสิให้น้องๆนะคะ ฝากซื้อฝากเสียงนะคะไว้กับพี่กับน้องล่ำสอดแจงน้ำพี่กับน้องเสียงมวนเสียงไข่คือจังรุ่นพ่อเพิ่นบ่ฟังน้ำกันค่ะพี่น้องกับน้องไดมอนด์แล้วก็น้องพิซซ่าค่ะ
ค่ะ